ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยชิ Channel นะครับเซิร์ฟ 914 ของ The Ant นั่นเองนะฮะโอเค ครั้งที่แล้วนะฮะผมได้อธิบายวิธีการลงเกาะ วันแรกไปนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะโอเค เรามาดูวันที่2นะฮะ ซึ่งการลงเกาะวันที่2เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฐานเราเนาะมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเลือกอยู่สีไหนเนาะ ซึ่งในการลงเกาะครั้งนี้นะฮะกิลผมได้เลือกอยู่สีม่วงนั่นเองนะฮะซึ่งจุดสตาร์ทเนี่ยมันก็คือไอแกนตัวนี้เนาะ ซึ่งวันนี้นะฮะการ วันผมจะมาแนะนำเรื่องของการเดินนะฮะว่า เดินยังไงให้ประหยัดเรื่องของเสามากที่สุดนะฮะ ถ้าทุกคนสังเกตเวลาเราอาจจะต่อเนี่ยต่อเสาไปยังพวกแหล่งที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยโอเค มันใช้เสาค่อนข้างเยอะนะฮะหนึ่งก้อนเนี่ยมันใช้เสาประมาณ 2,000 นะครับ ซึ่งการต่อส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะให้ประหยัดเลยคือแนะนำให้เอามุมชนมุมอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งถ้ามาดูเนี่ยจริงๆกิลผมเนี่ยช่วงแรกอาจจะต่อได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะช่วงเริ่มต้นเห็นไหม ต่อกันแบบนี้เนาะมันอาจจะแบบเปลืองๆหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีอย่างเช่นโมมิที่เราต่อพลาดไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าอันนี้เป็นการลงเกาะครั้งแรกนะครับ ถ้าประหยัดจริงๆคือมุมชนมุมอย่างที่บอก เรามาดูฮะว่ากิลไหนต่อได้ ค่อนข้างดีนะฮะ นี่ฮะ สีชมพูเนี่ยต่อได้สวยมากสีน้ำเงินด้วยเห็นไหมฮะ จะเป็นการต่อมุมชนมุมนั่นเองนะฮะซึ่งเราอ่ะต้องช่วงแรกเราต้องรีบยึดไอ้พวกป้อมพวกนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะเรามาดูฮะถ้าเรายึดแล้วมันได้อะไรนะฮะ นี่นะฮะ หนึ่งได้มดนะฮะ สองได้ส้มผลไม้ล้ำค่าที่เอามาแลกพวกของรางวัลต่างๆนะฮะ ซึ่งเรายิ่งชนะกองทัพมดประจำการมากเท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่งส้มมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ ค่าทนทานด้วย ซึ่งพวกนี้ฮะเราต้องรีบเข้าร่วมทุกครั้งที่เลื่อนต่อเสาจนถึงนี่ฮะแล้วก็ตี นั่นเอง นอกจากนั้นนะพอยึดแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ของรางวัลนะฮะมันได้พวก buff ด้วยอย่างเช่นอันเนี้ยผมยึดที่อยู่อาศัยเลเวล6ดู buff ที่ผมได้ฮะชีวิตมดจริงเพิ่ม 3.4% นะครับซึ่ง ที่เพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ใน map ที่อยู่บนเกาะทั้งหมดนะฮะแต่ว่าจะไม่สามารถเอาไปใช้กับพวกดวนนางพญาหรืออะไรต่างๆภายในได้ตีลินตีเกาฮอกอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะฮะ โอเคอันนั้นก็แนะนำไปแล้วเนาะในการเดินซึ่งการเดินเนี่ยอันดับแรกเราต้องดูก่อนเลยว่าทาง ที่เราจะไปยึดไอแหล่งอาศัยที่เลเวลเยอะที่สุดเนี่ย ไปยังไงนะฮะซึ่งอันเนี้ยผมมาถึงผมก็รีบยึดไอตัวเลเวล8นี้ก่อนเลยนะฮะซึ่งมันบวก status เยอะมากยิ่งเลเวลเยอะยิ่งบวกเยอะอย่างเช่นตัวนี้ ตัวปลาดาวสวยงามเลเวล8เนี่ยบวกตั้ง 9% สำหรับ Attack ทั้งหมดนะครับป้องกันอีก9นะและชีวิตอีก 3.6 เนี่ยฮะทำให้เรายึดไอ้พวกนี้มันจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากๆ แต่ทำเลที่ผมแนะนำเลยเวลาเราเลือกก่อนจะลงก่อนเนี่ยสิ่งที่ทำเลที่ไม่ควรที่จะเลือกเลยคือหนึ่งเนี่ยสีเหลืองนะฮะซึ่งมันไปสู้รบปรบมือคนอื่นยากในช่วงท้ายเกมเนี่ย เพราะว่ามันฝ่าจะเดินไปถึงต้นไม้ที่เป็นแหล่งแกนกลางคือมันต้องผ่านกิวอื่นค่อนข้างเยอะนะฮะจะไปล่างก็เจอสีส้มนะฮะ จะมาเนี่ยตรงกลางก็เจอสีม่วงที่กิวผมยึดอยู่ ซึ่งมันไปไหนค่อนข้างลำบากนะฮะ ส่วนกิวที่เล่นยากอีกกิวหนึ่งก็เนี่ยฮะมุมสีน้ำตาลนี่ฮะอยู่มุมเลย กว่าจะมาถึงกลางฮะก็ต้องผ่านสีน้ำเงิน เหมือนกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นมาน่าจะเหลืออีกแค่สัปดาห์กว่าๆฮะจะออกจะเกาะแล้ว อันนี้ก็เตรียมบวกต้นไม้กันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็จองที่จองทางแล้วฮะ โอเคต่อไปนะฮะอธิบายอย่างอื่นต่อดีกว่าเนาะ ไอ้พวกค่าพลังมดต่างๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังติด top อยู่เนาะ อันดับ3ซึ่งสิ่งที่ผมได้คืออะไรผมได้มาจากพวกไหนนะฮะนี่ฮะ พวกมดพวกนี้ฮะและกอง ฝูงมดทหารที่ผมไปยึดมาฮะไอ้ พวกนี้แหละได้ทีค่อนข้างกองละหลายร้อยเกียรติยศนะฮะ ทุกคนก็รีบไปยึดกันให้มันครบตามโควต้าแต่ละวันที่เขาให้มานะฮะ พอเราได้มดเยอะเท่าไหร่นะฮะจำนวนมดที่ผลิตต่อชั่วโมงที่เราได้มันก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นอย่างเช่นตอนเนี้ยผมอะไอกองที่ผมยึดเยอะๆเนี่ยก็คือกองมดยิงเนาะ เนี่ย156กอง ซึ่งยอดผลิตต่อชั่วโมงตอนนี้ผมได้ 4,600 ต่อตัวนะฮะ มดกาบผมได้ 1,100 นะฮะแต่มด ลำเลียงผมได้แค่400เพราะผมไม่ค่อยได้เล่น สายนี้นะฮะ ยิ่งมดเยอะผลิตรายชั่วโมงเยอะไอแต้มตรงนี้ฮะ ก็เพิ่มเยอะเช่นกัน หลังจากนั้นก็ทำ quest ทั่วไปฮะมีปลาตีนมีพวกพระมรหมายถึงไอ้พวกด้วงเสือต่างๆฮะมาให้ตีเราก็ตี ให้มันครบนะฮะมันก็จะได้เรซินที่ผมเคยบอกเมื่อคลิปก่อนนะฮะไอตัวเรซินก้อนส้มๆเนี่ย ไอตัวเนี้ยฮะ มาแล้วก็มาอัพรัง ซึ่งตอนนี้รังที่ผมอัพไปนะฮะถ้าอัพเกรดจากครั้งที่แล้วตอนนี้ผมก็อัพมาเยอะแล้วฮะ เลเวล22ค่อนข้างเยอะ คือผมทำ quest นั่นเองนะฮะมันจะได้ของรางวัล เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ผมอัพไปแล้วเลเวล22 12แห่งนะฮะเนี่ยก็จะได้ของรางวัลพวกนี้เดี๋ยวสุดท้ายนะฮะอัพเลเวล25 14แห่ง แต่นี้น่าจะยากนะคงต้องรอเกาะรอบหน้าแล้วฮะ ซึ่งเกาะที่ผมมาตอนนี้นะฮะถ้าให้ดีเลยฮะ trick ต่อไปคือถ้าเราไปดิวกับ แต่ละกิลได้ มันจะสงบมากครับหมายถึงมันจะไม่มีการรบ กันเกิดขึ้น เราก็จะแชร์ไอ้ตัวเนี่ยฮะพวก แหล่งที่อยู่อาศัยกันเนี่ยเลเวล9ผมก็แชร์กันเนี่ยอันนี้ผมก็แชร์กัน7วันทีหนึ่งฮะซึ่งสัปดาห์สุดท้ายค่อยมาแย่งกันทีหลัง ซึ่งเราก็จะได้ของรางวัลจากการตีพวกนี้นะฮะด้วย ช่วงแรกที่เราแชร์กัน อย่างเช่นปากปลาฉลามเลเวล9ได้โอ้โหการโจมตีมดทหาร22ป้องกัน22ชีวิตมดทหาร 9% คือมันบวกเยอะมากๆครับ ของรางวัลที่ได้ก็เยอะมากเช่นกันเนี่ยส้ม220ตีกองชนะกองมดที่มันอยู่ในประจำการอยู่เนี่ยไป1,600,000นี่ก็คือได้ไอ ตัวหีบสมบัติมา500เลยนะฮะเยอะมากๆตีค่าทนทานก็ได้อีก300นะฮะ ถ้าติดแรงก็จะได้เยอะอีก คือตีครั้งหนึ่งได้ของรางวัลเยอะมากๆ เขาก็เลยมาแชร์กันในเกาะนะฮะแต่ถ้าเราไปเจอพวก กิวที่แบบโอ้โหนักเลงอ่ะก็คือสายไฟอย่างเดียวไม่แชร์มันก็อาจจะลำบากหน่อยกิวเราก็ต้องตึงพอสมควรที่จะสู้เขาได้นั่นเองนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ EP 2หลักๆก็ แนะนำการเดินยึดพวกแหล่งที่อยู่อาศัยนะฮะ แล้วก็ ทำยังไงให้ค่าเกียรติยศสูงเนาะซึ่ง การจะชนะเกาะได้นะฮะคะแนนที่วัดผลก็คือตัวนี้เลยฮะ Leader Board สำหรับค่าพลังงานพันธมิตรถ้าใครคะแนนเยอะสุดก็จะได้ที่1ไปซึ่งของรางวัลที่1มันได้ค่อนข้างดีฮะ ของรางวัลก็จะดูนี่ฮะของรางวัลล่วงหน้า รางวัลฤดูกาลรางวัลครอบครองพันธมิตรเนี่ย ถ้าติดอันดับที่1หรือยึดเลเวลกงเลเวล9ได้หูมันได้พวกไข่5ดาวไข่2ดาวพวกสัตว์เติมทัพเอ้ยเดินทัพอะฮะ แล้วก็ได้พวกไข่พวกนี้ฮะที่เอาไปเปิดเป็นมดฤดูกาลได้อีก ถ้ายิ่งยึดเลเวล8เลเวล9เยอะเท่าไหร่ก็ได้เยอะเท่านั้นนะฮะ ได้เยอะมากๆเรื่องของรางวัลเนาะ ก็มีประมาณนี้สำหรับ EP 2ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้เลยฮะในใต้ คอมเมนต์นะฮะมีอะไรจะทยอยเข้ามาตอบได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ